วัสดีค่ะ อ้วนอวยพลอยกับเจกลับมาพบพ้อกับพลอยอีกแล้วค่ะ EP นี้ได้เวลาเดินทางออกจากบ้านค่ะ ใจหายแวบเลยพี่น้องค่ะ คิดฮอดบ้านเนาะค่ะเนาะ บ้านเราเคยอยู่นะคะ จะได้เดินทางไปที่ฟินแลนด์ค่ะทุกคน สามีก็คิดฮอดบ้านค่ะ มาถึงสนามบิน เอ้ย พี่น้องเอ้ย บ่อยากพากย์ ฝนตกพี่น้องค่ะ แล้วก็เครื่องนะคะทุกคน ล่าสุดดีเลย์ค่ะ เพราะว่าฝนตกหนักมาก เดี๋ยวจะให้เบิ่งเด้อพี่น้องค่ะ ฝนตกแฮง ดีนะคะเดี๋ยวพี่น้อง เพราะเครื่องลงอันหมู่เพิ่นบ่ทันได้เปียกหลายเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าหมู่พลอยนี่ติพี่น้องค่ะ เครื่องดีเลย์ต้องรอให้ฝนหยุดก่อนเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็ค่อยย่างไปค่ะ ไปขึ้นเครื่อง สุดก็สิเป็นประมาณนี้ล่ะค่ะ เดี๋ยวตัดภาพกันไปเจออยู่กรุงเทพเลยเด้อพี่น้องค่ะ มารีวิวโรงแรมค่ะ มามา ทุกคน
ทุกคนครับ
สวัสดีพี่ๆ ค่ะ ตอนนี้เราถึงที่กรุงเทพแล้วนะคะ ก็คืออยู่อันนี้ name hotel อะไรนะ
Siam Mandarina Suvarnabhumi Airport Hotel.
เนี่ย
And this is actually the same hotel I was here 4 years ago when we first met. I was 10-day quarantine, COVID quarantine here. And then I took a flight to Buriram after that.
เมื่อ 4 ปีที่แล้วนะคะ สามีพลอย ตอนที่เจอกันแรกๆ เลยค่ะทุกคน สามีพลอยต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าไม่มีวัคซีนโควิด ณ ปัจจุบันนี้ก็ไม่เคยฉีดค่ะ แล้วก็สามีพลอยก็ไม่อยากจะฉีดนะคะ นี่คือเหตุผลว่าทำไมสามีถึงได้มาพักที่นี่เมื่อ 4 ปีที่แล้ว เพราะว่าสามีพลอยไม่ได้ฉีดวัคซีนค่ะ ก็ต้องกักตัว 10 วันนะคะ 10 วันเลยที่นี่นะคะ โรงแรมนี้ใกล้สนามบินสุวรรณภูมิ
Only 15 minutes.
15 นาที
15 นาที
ก็ห่างจากสนามบินสุวรรณภูมินะคะ 15 นาทีเท่านั้นค่ะ ก็โรงแรมนี้ก็ถือว่าโอเคนะ ก็ restaurant เนาะ open 24 hour เนาะ
Yes.
เปิดร้านอาหารนะคะ อยู่ที่โรงแรมเปิด 24 ชั่วโมงเลยค่ะทุกคน แล้วก็มีดนตรีให้ฟังนะคะ
One good thing also, this hotel has check-in already from 9 a.m. morning.
9 โมง
Usually 2 p.m. check-ins in all over Thailand. But this is good service also here.
ใช่ ปกตินะคะ เวลาเราไปโรงแรมบางโรง ส่วนใหญ่เลยนะคะ จะเช็คอินประมาณบ่าย 2 หรือก็เกินนั้นหน่อยเนาะ แต่ว่าที่นี่สามารถเช็คอินได้เลย 9 โมงเช้านะคะ คือ 9 โมงตรง คือลูกค้าก็สามารถมาเช็คอินได้เลย คือดีมากๆนะคะ เดี๋ยวมาดูห้องกันนะคะ คุณเจบอกว่ามาพักโรงแรมที่นี่ แล้วก็อยู่ที่นี่ค่ะ ไม่ได้ออกไปไหนเลย 10 วันนะคะ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเราเจอกันในช่วงโควิดค่ะทุกคน แล้วก็เป็นช่วงแรกเลยนะทุกคน ตอนเมื่อ 4 ปี 5 ปีที่แล้วประมาณนั้นนะคะ <laughs> นี่แหละค่ะทุกคน แล้วก็ได้มากักตัวนะ
This is the room price for one night.
หนึ่งคืนนะคะ 2,393 บาทเท่านั้น ไม่ too high price.
Not too high price.
โอเคเลยค่ะ 2,393 บาทนะคะ ถือว่าต่อคืนก็ถือว่าเป็นราคาที่น่ารักไม่ได้แรงมากนะคะ เยี่ยมนะคะ เดี๋ยวมาดูห้องกันว่าเป็นยังไงนะคะทุกคนไปที่ห้องน้ำก่อนนะคะ ห้องน้ำก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ห้องน้ำนะคะ โอ้ นี่นะคะ ก็ถือว่าโอเคเลยนะคะ เหนื่อยมากเลย นี่มีผ้าขนหนูให้แล้วก็มีอะไรต่างๆนะคะ เจลล้างมือนั่นนู่นนี่ค่ะ นี่ค่ะ ที่อาบน้ำนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนกาแฟน้ำเปล่า มีตู้เย็นให้ค่ะ มี อันนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้านะคะ นี่นะคะ มีน้ำให้ค่ะ
สี่น้ำ
สี่ขวด
สี่ขวด
มีสี่ขวดนะคะ ตัดภาพมาที่ตรงนี้ค่ะ ถือว่ามีกระจกตรงนี้ให้ค่ะทุกคน วันนี้พลอยแต่งตัวสบายๆนะคะ เพราะว่าขึ้นเครื่องก็อยากให้มันสบายๆที่สุดนะคะ ที่นอนเป็นยังไง
นุ่ม Oh yeah. นุ่ม
เพราะว่าสามีพลอยอยู่ที่นี่มา 10 คืนนะคะทุกคน
Most important thing.
ใช่ สำคัญมากนะในเรื่องของที่นอน เพราะว่าถ้ามันนุ่มมันก็จะนอนสบายเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ก็จะมี built-in แบบนี้นะคะจำได้เลย แล้วก็มี shelf ให้นะคะ เล็กๆ มีโต๊ะทำงานเขียนนั่นเขียนนี่ค่ะทุกคน
We are very lucky because our room is not in the road, because then we hear the cars maybe, but this is very good.
ห้องไม่ได้ติดกับถนนนะคะ ก็ถือว่าโอเคค่ะ ไม่ได้ติดกับถนน วิวก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ นี่นะคะวิว เป็นประมาณนี้นะคะ
หิว
หิวค่ะทุกคน เพราะว่าเมื่อเช้ากินนิดนึงเอง ไม่ได้กินอะไรเลย นิดนิดหน่อยเองจ้ะ เดี๋ยวเราจะลงไปกินข้าวกันนะคะ เดี๋ยวไปกินข้าวกันนะคะ เดี๋ยวหลายคนบอกว่าถึงกรุงเทพแล้วน้องพลอยทำวิดีโอด้วยนะ ได้เลยค่ะ จัดไปนะคะ เพราะว่าเวลาที่พลอยพักอยู่ที่กรุงเทพหรือไปไหนมาไหนอย่างเงี้ยพลอยจะชอบรีวิวเนาะ นี่มาถึงประมาณเครื่อง delay อีก เพราะว่าฝนตกค่ะ ฝนตกที่บุรีรัมย์เครื่องก็ delay ประมาณ 30 นาทีนะคะ โอ้ยนี่แหละค่ะทุกคนมันก็เลยทำให้ล่าช้า พอมาถึงก็ประมาณ 5 โมงจะ 6 โมงแล้วค่ะ
ค่ะได้เวลาไปกินข้าวค่ะพี่น้องค่ะนี่คือบรรยากาศในอาคารนะคะ บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ ดีมากๆเลยมีความที่แบบว่าตกแต่งเป็นความกลิ่นอายของความ luxury แล้วก็มีความ modern ผสมออกไปไทยๆหน่อยนะคะ โรงแรมนี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูห้องอาหารกันค่ะว่าจะเป็นยังไงนะคะ มาถึงห้องอาหารแล้วค่ะ บรรยากาศในห้องอาหารก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ โอ้โห ทุกคนหรูหรามากๆเลยค่ะ ทุกคนอ่ะนี่แหละค่ะ เดี๋ยวสั่งกินข้าวก่อนนะ วันนี้พลอยสั่งมาเป็นพะโล้ สามีก็สั่งมาเป็นผัดกะเพราค่ะ ไม่รู้จะกินอะไรเนาะทุกคน กินข้าวเสร็จแล้วก็ไปกินของหวานค่ะ อันนี้นะทุกคน โอ้โห ตื่นเต้นมาก อันนี้คือตื่นเต้นที่สุดแล้วนะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศหน้าล็อบบี้ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะหรูหรามากๆนะคะ เออนะคะ มีความเป็นโมเดิร์น มีความเป็น luxury ผสมกันไปนะคะ จริงๆเนี่ยเราจะไม่มาถึงโรงแรมเนี่ยค่ำเลยนะคะ ถ้าเครื่องไม่ delay วันนี้เครื่อง delay ค่ะ เพราะว่าที่บุรีรัมย์เนี่ยสภาพอากาศไม่เอื้ออำนวยนะคะ ฝนตกหนักมากอย่างที่พลอยให้ดูต้นคลิปนะคะ นี่แหละค่ะทุกคนมาถึงก็ประมาณ6โมงแล้วไหนจะเก็บกระเป๋าไหนจะนั่นนู่นนี่เนาะค่ะเนาะส่วนตรงนี้ก็จะเป็นข้างหน้าห้องอาหารนะคะ โอ้หรูหรามากๆเลยพลอยขึ้นมาชั้นบนเพื่อที่จะไปตรวจสอบนะคะว่า swimming pool เป็นยังไงยิมเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะทุกคน จริงเนี่ยหนูอยากแนะนำนะคะ ใครที่แบบว่าเครื่อง landing มาแล้วดึกไม่รู้จะไปพักที่ไหนเนี่ยที่สุวรรณภูมิโรงแรมนี้ก็ถือว่าใกล้มากๆ เพราะว่ามันเพียงแค่ 15 นาที และที่สำคัญที่นี่นะคะ คือถ้าเรามีต่อ flight ไปที่สุวรรณภูมิเนี่ยหรือมีตอนไหนนะคะ ทุกช่วงเนี่ยเพียงแค่บอกเคาน์เตอร์ค่ะ ทุกคนบอก reception เขานะคะว่าเฮ้ยเรามี flight บินที่จะไปสนามบินตอนนี้ตอนนี้นะคะ ก็เขาก็จะมีบริการส่งฟรีค่ะ ดีมากๆเลยนะคะ service ดีค่ะ
กินข้าวอิ่มแล้วค่ะ ถึงห้องแล้ว
อิ่มแล้ว
สั่งมานะคะ เพราะว่าพลอยเหมือนแบบเวลามันกระชั้นชิดนะคะทุกคนพลอยก็เลยสั่งนะคะเป็น New Balance 530 นะคะ ก็ให้เขามาส่งอยู่ที่โรงแรมเนาะเมื่อ 2 วันที่แล้วค่ะ เพราะว่าถ้าจะไปส่งที่บุรีรัมย์เนี่ยมันใช้เวลาประมาณ 3 วัน แต่ว่าที่เนี่ยค่ะ เพราะว่าของไอเนี้ยค่ะมันอยู่ที่กรุงเทพแล้วก็ให้มาส่งอยู่ที่โรงแรมที่พลอยพักอยู่ที่กรุงเทพเลยค่ะ EP นี้พลอยไม่ได้มาจะมาอวดหรือมาอะไรนะคะ ทุกคนแต่พลอยอยากมาแชร์ประสบการณ์การใส่รองเท้า และเป็นรองเท้าที่พลอยรู้สึกว่าให้เป็น number one เลยค่ะ ทุกคนสำหรับตัวพลอยถ้าพี่ๆเป็นคนที่ชอบเดินทางเหมือนพลอย บุกน้ำลุยไฟทำกิจกรรม adventure นะคะ ลุยๆหน่อย เถื่อนๆหน่อย ชอบไปลุย ชอบไปเดินป่าลุยเขาหน่อยนะคะ ให้มาที่ New Balance เลยค่ะ เป็นของแท้นะคะ 3,000 กว่าบาท แต่ว่าพลอยได้มาในราคาโปรค่ะ ช่วงที่ช็อปเขาเนี่ยลดราคาพอดีเลยนะคะ ก็ได้มา 2,000 กว่าบาท เดี๋ยวมาดูกัน อุ๊ย ใบเสร็จหลุดแท้นะคะ ทุกคน แล้วพลอยใส่เป็นคู่ที่ 2 ที่ 3 แล้วค่ะ คู่แรกเนี่ยพลอย pre-order มาจากเกาหลีนะ อันนั้นอะประมาณบอกได้ไหมตอนคู่แรก 5,000 กว่าบาท แต่ว่า หมาลูกชายคุณเจกัดไปที่เรียบร้อยขาดค่ะ แล้วคุณเจก็เลยซื้อชดใช้ให้อีกคู่หนึ่งนะคะ เพราะว่าพลอยบอกว่าเพราะหมาเธอเลยนะคะ กัดรองเท้าฉันขาด <laughs> แกล้งเล่าอะนะคะพี่น้อง คุณเจก็เลยบอกว่าโอเค ฉันจะชดใช้ให้ซื้อคู่ที่สองคู่ที่สองนะคะ ก็เป็น New Balance เหมือนกัน แต่ว่าสีจะเป็นสีดำนะ รุ่นนี้ใครที่ ใครที่อยากได้รองเท้าดีๆ ใส่สบาย รองเท้าที่แบบว่าใส่เหมือนไม่ได้ใส่อะทุกคน เป็นรองเท้าที่เหมือนไม่ได้ใส่จริงๆ ใส่สบายมากนะคะ New Balance อันนี้พลอยซื้อมาจากเพจสะสมนะคะ รองเท้าที่ใส่แล้วเหมือนไม่ได้ใส่ พลอยอยากแนะนำรองเท้าดีๆ สักคู่ ถ้าพี่ๆ ชอบเดินทางหรือชอบเที่ยวอะไรเงี้ยค่ะ มันใส่สำบายอีหลีพี่น้องค่ะ ร้านพลอยไม่ได้ติดแบรนด์หรือติดอะไรทั้งสิ้นนะทุกคน แต่ว่าเราเลือกรองเท้าที่เรารู้สึกว่ามันใส่สบาย ใส่ดี ก็เลยเลือก New Balance นะคะ ที่ช็อปไทยนะคะ ถอยคู่ใหม่มาเลยนะคะ เพราะว่าพลอยรู้ว่าถ้าพลอยไปฟินแลนด์พลอยสิต้องย่างหลายแน่ๆ เลย เพราะว่าชอบเดินออกกำลังกายเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ไปอิตาลีก็แม่ย่าสิพาย่างคักๆ เลยพี่น้องค่ะ <laughs> ก็เลยต้องมีคู่ใจนะคะ จริงๆ ที่บ้านพลอยก็มีนะทุกคน แต่ว่ามันเก่าแล้ว ใส่น้องจนเยินมาก แล้วก็คุ้มค่ากับราคาที่เราจ่ายไปมากๆ เลย คู่ โอเค พี่น้อง มาบอก อันมื้อนี้พลอยมาแชร์ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ เมื่อยหลายพี่น้องค่ะ นี่ <laughs> คุณเจนอนแล้วค่ะ
สบายสบาย
สบายสบาย พลอยเพิ่งไปกินข้าวแล้ว แล้วก็จะอาบน้ำนะคะทุกคน แต่ว่าเดี๋ยวสักพักหนึ่งก่อนเนาะค่ะเนาะ ว่าสิโทรหาพ่อกับแม่ก่อนค่ะ ว่าถึงแล้วเนาะจ้ะเนาะ ก็สิเป็นประมาณนี้เนาะค่ะ หนูขอบคุณพี่ๆ นะคะ ที่ยังติดตามรับชมช่อง PloyJay Story พรุ่งนี้เนี่ยหนูจะไปทำธุระเกี่ยวกับเอกสารบางสิ่งบางอย่างที่สมุทรปราการนะคะ โอเค พี่น้องคะ สำหรับ EP นี้หนูขอบคุณป้าๆ น้าๆ ทุกผู้ทุกคน แล้วก็ขอบคุณพี่สาวนะคะ ที่ซัพพอร์ตซื้อเสื้อผ้ามือสองของน้องนะคะ พี่ๆ สั่งมาได้เลยค่ะ เพราะว่ามีหลาน มีน้องที่อยู่ที่บ้าน พร้อมส่งของให้ค่ะ สั่ง ทักไลน์มาได้เลยนะคะ เดี๋ยวหนูจะส่งของให้ แล้วก็ใครที่อยากดูว่าหนูปล่อยเสื้อผ้าตัวไหนบ้าง ไปดูคลิปนี้นะคะ หนูโพสต์แล้วค่ะพี่น้องคะ ขอบคุณและก็สวัสดีค่ะ